คู่เอกนะครับรางวัลคนแพ้หัวใจไม่แพ้ครับคาทัศจะมอบรางวัลให้ 3,000 บาท เพื่อเป็นกำลังใจให้กับนักชกคู่เอกที่แพ้ภายใน 3 ยกนะครับคาทัศพร้อมสนับสนุนเพื่อธุรกิจครับก็คือ Home Trust ครับท่านใดที่อยากจะซื้อบ้านใหม่อยากจะรีไฟแนนซ์บ้านหรือว่ามีโฉนดแต่ว่าติดขายฝากอยู่ทำเรื่องไม่ได้ผิวแห้งคันแพ้เหงื่อขึ้นผด
19 เมษายนครับ หลังกำปั้นโอ้โหเตะสูงเลย
ไม่ต้องห่วงต้องชมรายการนี้แล้ววันนี้นะครับลูกขวัญนี่ ข้ามทิศมาเลยซัดกันในน้ำหนัก124นะครับ ไฟแดงเพชรไทยแลนด์น้ำเงินลูกขวัญ อ้าว นี่แหละทุกคน
ไฟแดงก็ลูกศิษย์พี่ป๊อปพลรัตน์นะครับพระเอกลักมวยครับมาพี่ป๊อปก็เชียร์อยู่หน้าTrue4U ช่อง 24 นะครับ มีเสี่ยเออกิจเกษมร่วมสนับสนุนด้วยครับ ถือว่าทั้งคู่นี่เกรด A เบอร์ต้นๆเลยครับ124 ปอนด์ นี่ครับ
เอา แม่ ตีหน้าแกอัตโนมัติเลยนะครับเพชรไทยแลนด์ ลูกขวัญเดินกลางไว้ กลางไว้ต่อยไปไม่ยังไม่เข้าเพชรไทยแลนด์โอ้โหฟันไปเลยนะครับลูกขวัญล็อกไว้อ้าวกอดไว้ กรรมการยังเอ้า เพชรไทยแลนด์จะทำท่าโกงจะตีไม่ตีครับ
นี่ครับ โอ้โห
แกเดินน่ากลัวเลยนะครับลูกขวัญ มั่นใจในท่าทรหดของตัวเองครับว่าโดนอาวุธของเพชรไทยแลนด์แล้วน่าจะทนได้ครับ ยกนี้ยกที่2เท่านั้นเกมนี้เปิดแบบเต็มรูปแบบล็อกได้พยายามจะตีต้นขาตัดกำลังไปก่อนครับหมดยก
รางวัลคนแพ้หัวใจไม่แพ้จากคาทัศนะครับ 3,000 บาทครับคาทัศมอบให้ทันทีครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับนักชกคู่เอกที่แพ้ภายใน 3 ยกนะครับคาทัศพร้อมสนับสนุนเพื่อให้ผู้แพ้กลับมาเป็นผู้ชนะในวันหน้าคาทัศจัดให้ได้ไปต่อนะครับและต้องขอบคุณ All New Mitsubishi Triton Mitsubishi Xpander และคุณณรงค์ว่องประเสริฐการบริษัททวินสเปเชียลจำกัดขอขอบพระคุณครับ
อ้าวลุ้นต่อนะครับยก3เพชรไทยแลนด์ไม่ถอยแล้วนะครับ เพชรไทยแลนด์สู้แล้วอ่ะ
ถึงจุดนี้เรายังมองไม่ออกนะครับว่ามาใครมีภาษีดีกว่ากันนอกเราเห็นแล้วครับมาดูในอ้าวเหลี่ยมจับประลองกำลังหิ้วเด้งซ้ายครับมาเด้งตีหน้าบ้านเพชรไทยแลนด์ให้เห็นเลยครับว่าเด้งตีเข่ามันเป็นแบบนี้ครับ
ดูครับ เดี๋ยวดูนักเลงเข่าเจ้าบ้านเพชรไทยแลนด์ ดูโอ้โหลูกขวัญแกก็ ชวนทะเลาะอย่างเดียวเลยครับไหน ไล่แขนสู้กันอยู่ ยัดไป ดูครับนวเนียนวเนียอยู่ที่มุมกลางมาใครยกก่อนใครยกก่อนมาไม่ถนัดครับ
พี่เออกิจเกษมครับมีอัดฉีดทุกไฟ น้ำเงินนี่สุจีบะหมี่เกี๊ยว พยายามจะเอาอาศัยอาวุธหนักนะครับลูกขวัญเลื้อยกันอยู่กดแขนไว้เพชรไทยแลนด์กดแขนไว้เด้งตีเสียบคืนมาครับในคีบเข็นมาบี้ ตีไปครับ
อ้าวปลายยกปลายยกเอาอีกนิดนึง ล็อกไว้ตีไปลูกขวัญเพชรไทยแลนด์มา ลูกขวัญมาอยู่ตัวนอกอ้าวปลายยกแล้วนะครับไม่รู้หมู่หรือใจยังดูดีกันอยู่เลยทีเดียว อีกนิดนึงหมดยกที่3นะครับ
รักผู้ชงครับเพื่อการสนับสนุนศิลปะแม่ไม้มวยไทยด้วยดีมาโดยตลอดบริษัทจงไทยเจี้ยนหมิงเอี้ยวเอี้ยกรุ๊ปจำกัดจิวเจิ้งฟูเซินเจียวหนังจิวเจิ้งอีชี่โดยคุณสายชนชัยพัฒสกุลนะครับตอนนี้ก็สะดวกหาซื้อได้แล้วที่ 7-Eleven ทั่วประเทศครับโทรไปที่ 026882324 พร้อมด้วยอุปกรณ์มวยยี่ห้อพรายส่งเสริมสนับสนุนอุปกรณ์ที่ใช้ในการแข่งขันมวยมันวันศุกร์ของเราในวันนี้ขอบพระคุณอุปกรณ์มวยยี่ห้อพรายครับ
ใกล้เคียงเหลือเกินนะครับคู่เอกนำรายการของเราครับต่างศึกต่างซ้ายครับเพชรไทยแลนด์อกิจเกษมกับลูกขวัญซูจีบะหมี่เกี๊ยวเห็นทั้งวงนอกเห็นทั้งวงในแล้วครับเชื่อว่าคู่นี้นี่แพ้ชนะอาจจะต้องลุ้นกันถึงเสี้ยววินาทีสุดท้ายครับ
อ้าวทีมเยือนนะครับน้ำเงินลูกขวัญ ไฟแดงเพชรไทยแลนด์นะครับ น้ำเงินลูกขวัญเอาขวาสูงจับมาแทงไปล็อกไว้ มายังไม่ชัดเจนทั้งคู่เอาตีไป โอ้นี่แหละ ไฟแดงเพชรไทยแลนด์น้ำเงินลูกขวัญนะครับคู่เอกวันนี้ของทูพียูมวยมันวันศุกร์ ติดไป ซีพีเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนแล้วก็โตโยต้าเคมอเตอร์ด้วยเอาขยับไปอีกลูกขวัญติดไป นายล็อกไว้อย่าล้มนะใครล้มว่าเสียเปรียบเลยนะครับ แกกันได้นะครับเพชรไทยแลนด์แกขวางไว้
นี่ครับ มา ไปเข้าไปลูกขวัญมาเพชรไทยแลนด์แกตั้งหล่อครับ แล้วก็ มาคนหนึ่งขวางคนหนึ่งคายัดเข้าไปลูกขวัญ นี่ครับเพชรไทยแลนด์แม่แกค่อยๆเลือกออกรอลูกขวัญออกมาก่อนแล้วครับแล้วก็นี่ครับโอ้โหจิ้มลำตัวสองหมัดเลย มาเพชรไทยแลนด์แกก็นี่ครับรอครับรอลูกขวัญหลุดหลวม
โอ้โหเกรงกำปั้นน่ากลัวมากครับลูกขวัญและจุดขายก็คือกำปั้นด้วยแข้งขวายัดเข้าไปครับเพชรไทยแลนด์ก็พยายามจะสกัด แต่ว่าเตะก็ยังเนี่ยครับยังติดโอ้หมัดมาโดนนะ
เพชรไทยแลนด์ซ้ายมาสวยลูกขวัญต่อยขวามาล็อกไว้หิ้วแล้วหิ้วตีได้ไหมตีเข่าขวาโหนมาเลยนะครับโอ้ มาปลายยกอีกนิดนึง อีกนิดเดียวนะครับใกล้จะหมดยกที่เอาถีบยาวๆไว้อีกเอาขวามาติดเอาขวาสวยเอาดันล้มนะครับหมดยกที่4
เพชรไทยแลนด์ ว่าดูไม่ถอยแล้วครับ แล้วลูกขวัญครับโอ้ยคนละแข้งประสานแข้งกันเลยครับมาตื่นเต้นครับ
ลุ้นกันครับ3นาทีสุดท้ายจะเป็นเกมของใครครับคู่เอกนำรายการของเราครับต่างศึกต่างสายนะครับเพชรไทยแลนด์อ.กิจเกษมกับลูกขวัญซูจีบะหมี่เกี๊ยว124เกี่ยวได้คืนด้วยแข้งขวาครับ ยกนี้นี่ของฟรีต้องไม่มีนะครับถ้าโดนเตะฟรีนี่อาจจะถึงแพ้เลยครับ
เอา ไฟแดงเพชรไทยแลนด์นะครับน้ำเงินลูกขวัญ เอาแทงไปล็อกไว้ไล่แขนไล่แขนกรรมการยังไม่แยกตีเอาตีเข่าขวาไป โอ้ นี่แหละครับทีมเยือนน้ำเงินนะครับในสายของดร.วิชิต สมจิตแว่นแก้วซอเอเมืองนนท์ ฝ่ายแดงนะครับก็เสียโบ๊ทณัฐเดชเสียเนานี่ท่านดร.พงศ์วิเศษไพฑูรย์ด้วยนะครับเอาขยับไปแล้วก็อย่าลืมว่านึกถึงโตโยต้าเคมอเตอร์นะครับ อ้าวขวาของลูกขวาอ้าวสวยนะครับ 026626555 จากเคมอเตอร์อ้าวแทงไปลูกขวัญไล่แขนเอ้าเพชรไทยแลนด์ต้องเร่งแล้วนะครับเร่งล็อกไว้อ้าวตีได้ลูกขวัญตีมาไม่รู้ว่าอย่าล้มนะอย่าล้มนะใครล้มอยู่ล่างนี่เป็นเรื่องเลยมา ลูกขวัญ อ้าวน้ำเงินฝ่ายแดงเพชรไทยแลนด์ติดแล้วนะครับเพชรไทยแลนด์โอ้โหโดนถีบหน้าไปทีนึง
นี่ครับ ว่าอ้าว โอ้โหดูครับสถานการณ์นี่แหมพอมีคนหนึ่งจะได้เปรียบก็มาพลาดเล็กๆน้อยๆเอาโอ้โหเม็ดนี้สวยครับเพชรไทยแลนด์
ดูไปดูมานี่ใครเป็นตัวเดินเปิดเกมเนี่ยมันจะออกอาวุธได้เข้าเป้าแหละครับเอาล่ะครับอีก1นาที
แล้วก็ข้ามมาใบที่2นะครับ ออกไหนอ่ะโอ้ยจดจดจอจอนะครับ ไปไหนครับ โอ้ มาที่ฝ่ายแดงนะครับ เพชรไทยแลนด์นะครับอ.กิจเกษมเป็นฝ่ายชนะลูกขวัญซูจีบะหมี่